ล่ะเชิญสื่อมวลชนทุกท่าน นะฮะฟังคำสารภาพจากผู้ต้องหา เชียบ แล้วยังไง
ผมเกิดปวดฉี่ขึ้นมาผมก็เลยไปฉี่พอผมฉี่เสร็จใช่ไหม
โอ้ปวดฉี่ อ่า
ผมก็หันไปเห็นของในรถ
เห็นของมีค่าในรถ
ครับ
หลังจากนั้นแกก็เลยใช้ไม้แขวนเสื้อ
ครับ
ใช่ไหม
ไหนทำให้ดูหน่อยครับ
เอามางองอแล้วแกก็แหย่ลงไปข้างกระจก
ครับ
ดึงเพื่อปลดล็อกใช่ไหมล่ะ
คุณทำแบบนี้ทำไม
เพราะไม่มีเงิน
แล้วไปปล่อยได้เท่าไหร่ครับ
อ่ะก็เกือบหมื่นใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้แกรู้ว่าเฮียโง่เนี่ยให้ราคาน้อยแกก็เลยไปขายให้กับบังวุฒิกลับมาถึงก็เสพยาพอเสพยามากก็เกิดประสาทหลอน
ครับ
เกิดประสาทหลอนแล้วก็จินตนาการว่า จะมีคนมาฆ่า
นี่คุณยอมยอมรับสารภาพแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไงพอทำไปสังคมมันบีบคั้นบีบบังคับ
ครับ
ทำไงดีครับท่านครับ
เดี๋ยวเป็นว่าคุณก็จับนี่ไปเลยแล้วกันครับ
โอเคครับจับตัวไปโรงพักเลย
สรุปคดีนะ
ไป ไปเลย
เอาหน้าให้โอกาสผมถ้าผมมีโอกาสได้ออกมาอีกครั้งผมจะกลับตัว
ไม่ต้องพูดมากแล้ว
ผมอยากบวชครับอยากบวช
ไม่ต้องพูดไป พามันไป
ไป
เอาไปเลยติดคุก
ครับ